บ่มีอิหยังการันตีได้ ความจนรักษาไว้ง่ายที่สุด ความร่ำรวยมั่งมีรักษายากที่สุด
เนาะเฒ่า เฮาขายของมื้อนี้เฮาก็เบิ่งแล้วอนาคตเฮาก็สิไปไกลอยู่ดอกเฒ่า เฮาดวงเฮาสมพงษ์กันเนาะเฒ่าเนาะ <laughs> มื้อใดขายได้ดวงสมพงษ์กัน มื้อใดขายบ่ได้เด้อเฒ่า เสียใหม่บ่มื้อนี้ โอ้ แฮงหมานเสียใหม่บ่มื้อนี้ สมเฮาอยู่นำกันได้แล้วเฒ่า
คือแล้ว คือแล้ว
มื้อใดขายของได้ก็อิหยังก็ย่องกันบ่ เว้า โอ้ ดีกันหมด ยามขายของได้ ยามขายของบ่ได้เด้อบัดนี้
ฆ่ากัน
เงินบ่เข้าบ้าน ผู้นั้นผู้นี้ว่าติ ผิดหมด เงินบ่เข้าบ้าน ถ้าเงินเข้าบ้าน โอ้ เฮาดวงสมพงษ์กันดีเนาะเฒ่าว่าติ
เออ คัก คักอีหลี
มาจ้ะ พี่น้องเป็นคือกันบ่ครับ